สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับเปิดก่อนป่วนนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผมวิเชษฐ์วิชัยรัตน์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ห่างหายไปนานสักนิดหนึ่งแต่ว่าแน่นอนนะครับไม่ไปไหนนะฮะวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารที่เข้มข้นเช่นเดิมโดยเฉพาะเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของผมนั้นก็จะรู้ดีนะครับว่าเราพูดเรื่องการเมืองมาตลอดและแน่นอนนะครับมาถึงวันนี้เนี่ย ชัดๆนะครับว่าการเมืองนั้นมาสู่จุดที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นภายในรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องบอกว่า ปฐมเหตุของการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาจากไหนนะครับก็มาจากพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐนั่นเองนั่นก็คือแรงกดดันภายในที่ มีการทวงสัญญานะครับว่าเมื่อถึงเวลาผ่านมา1ปีหลังจากที่รัฐบาลได้มีการทำหน้าที่มาแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีที่หลายคนซึ่งเป็นการนำสำคัญยังไม่ได้เข้าสู่ตำแหน่ง นี่คือแรงกดดันที่นำมาสู่การที่จะปรับครม.หลังจากนี้จะปรับช่วงไหนเวลาไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าแน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐนะหลังจากที่พยายามกดดันให้มีการลาออกเองของ บรรดาแกนนำสำคัญ4กุมารอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับและปรากฏว่าไม่สำเร็จนำมาสู่การที่กรรมการบริหารพรรคนะ18 คนลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคเพื่อเปิดให้มีการประชุมและมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เรียบร้อยและขณะเดียวกันนั้น4คนที่เป็นกลุ่ม4กุมาร ซึ่งมาโดยดร.สมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนั้นก็หลุดจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคไปทั้งหมดนะจากหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและกรรมการพรรคนะครับแล้วทั้ง4คนนะครับก็มีการแถลงลาออกจากสมาชิกพรรคเรียบร้อย แต่ว่านี่คือแค่บันไดขั้นแรกนะครับเท่านั้นเองของการเมืองนะครับหลังจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาตามมาคือเมื่อลาออกจากสมาชิกพรรคแล้วแน่นอนนะครับในพรรคไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้วแต่ความเป็นรัฐมนตรียังอยู่นะฮะเนื่องจากว่าความเป็นรัฐมนตรีเกิดขึ้นจากการที่นายกรัฐมนตรีนั้นท่านเป็นคนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพราะฉะนั้นจะพ้นไปก็ต่อเมื่อมีการนำรายชื่อครม.ชุดใหม่นะครับขึ้นสู่การทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับและขณะเดียวกันนั้นนะครับก็จะมีผลทำให้รัฐมนตรีเหล่านี้พ้นจากตำแหน่งไปนั่นคือการปรับรัฐมนตรีนะฮะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นหลายฝ่ายก็จับตามองนะครับว่าการปรับรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่าจุดสำคัญของการปรับรัฐมนตรีนั้นมีหัวใจหลักอยู่ที่ว่านายกรัฐมนตรีนั้นท่านก็เป็นกังวลฮะเรื่องราวของกฎหมายสำคัญของรัฐบาลนั่นก็คืองบประมาณปี 2564 ถ้าจับกระแสดูจากการที่นายกรัฐมนตรีนั้นเดินทางไปพบกับสื่อมวลชนนะบรรณาธิการทั้งหลายผู้บริหารทั้งหลายจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่านายกไปพูดกับผู้บริหารของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ชัดเจนว่าการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นหลังจากที่งบประมาณปี 2564 ผ่านสภาเรียบร้อย ความหมายของว่าผ่านสภาต้องดู2อย่างนะ1ผ่านสภาผู้แทนราษฎร วาระ3 2ผ่านวุฒิสภาและประกาศใช้เป็นกฎหมายเรียบร้อยต้องดูตรงนี้เหมือนกันนะแต่คล้อยหลังจากนั้นมานิดเดียวนะไม่เกิน1วันนายกรัฐมนตรีท่านมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการปรับครม.นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้หลังจากนี้เป็นต้นไปมันก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในใจของนายกรัฐมนตรีเนี่ยลึกๆเนี่ยท่านอยากจะให้งบประมาณปี 64 นั้นผ่านสภาเรียบร้อยก่อนเพราะถ้ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านนั้นรัฐบาลไม่มีทางเลือกอื่นเลยนายกลาออกหรือไม่ก็ยุบสภาแต่ว่าพอหลังจากนั้นมาแป๊บเดียวนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์บอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้มันสะท้อนอะไรสะท้อนว่าแม้นายกจะตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นแต่เอาก็จริงแล้วเนี่ยแรงกดดันจากภายในพรรคของคนที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนั้นเขากดดันตลอดเวลาเขาอยากให้มีการปรับครม.เร็วขึ้นกว่าเดิมตรงนี้ถ้ามองในแง่มุมที่ว่าอาจจะเป็นการต่อรองของบรรดาสสทั้งหลายในพลังประชารัฐก็มองได้เช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าไม่ชัดเจนก่อนงบประมาณผ่านวาระ3เนี่ยนะครับก็ ไม่แน่นะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องการยกมือก็ได้ถ้าผู้ชมลองดูนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีสภาชุดนี้มาเนี่ยสภาล่มไปแล้ว3ครั้ง ครั้งล่าสุดก็เพิ่งล่มไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับองค์ประชุมไม่ครบนะสสรัฐบาลหายไป53คนใน53คนนั้นเป็น27คนที่มาจากพรรคพลังประชารัฐอันนี้คือปัญหาหนึ่งที่สะท้อนได้เห็นนะฮะยังไม่รู้ว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นอีกบ้างเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรถามว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีท่านพูดเนี่ยนะครับท่านตั้งใจจะทำเนี่ยโอเคแต่ทำได้หรือไม่ตามนั้นเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจต่อมาก็คือว่าเมื่อจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนหลายฝ่ายก็มองต่อว่าจะปรับเฉพาะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองหรือปรับในส่วนของพรรคร่วมทั้งหมดคำตอบตอนนี้ชัดเจนครับปรับทั้งหมดนะฮะคือในพรรคพลังประชารัฐก็ต้องปรับแน่นอนอันที่2พรรครวมพลังประชาชาติไทยหม่อมราชวงศ์จตุมงคลสนธิกุลลาออกจากสมาชิกพรรคไปแล้วก็ต้องปรับเช่นเดียวกันนะเพราะว่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคลลาออกไปแน่นอนคนจะมาเป็นแทนตอนนี้ก็เห็นชัดอยู่แล้วล่ะครับก็คือดร.อเนกเหล่าธรรมนัสก็จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขณะเดียวกันนั้นประชาธิปัตย์ก็มีแรงกระเพื่อมเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่กันนะครับ19 กรกฎาคมเพื่อที่จะหารือเรื่องอื่นแต่แน่นอนนะครับเรื่องของการเรียกร้องมีการปรับครม.ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันในประชาธิปัตย์ ยกเว้นพรรคเดียวที่ยังนิ่งอยู่ก็คือพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวออกมาแต่พรรคเล็กๆพรรคเล็กพรรคน้อยก็แสดงออกท่าทีชัดเจนนะครับว่า ปรับครม.เที่ยวนี้ขอโอกาสให้พรรคเล็กได้มีโอกาสเข้ามาบริหารราชการบ้านเมืองบ้างเพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่นายกเจอถามว่านายกหลักลำบากใจไหมกับเรื่องนี้ ไม่ลำบากใจเพราะรู้อยู่แล้วว่านี่คือ พรรคร่วมรัฐบาลนะรัฐบาลที่มาจาก 20 พรรคการเมืองย่อมจะทำตามใจตัวเองไม่ได้แต่นายกแน่นอนก็ต้องขอโควต้าที่เป็นโควต้าของตัวเองถามว่าโควต้าของนายกจะมีอะไรบ้าง 1 รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจแน่นอนขอเป็นโควต้านายก 2 ก็คือในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คงจะต้องขอแน่นอน 3 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็น่าจะเป็นโควต้านายก4 อะไร4ก็คืออาจจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งนายกอาจจะนั่งเองต่อไป ด้วยก็ได้ในสถานการณ์แบบนี้เป็นโควต้าของนายกรัฐมนตรีแน่นอนเป็นโควต้ากลางที่พรรคทุกพรรคก็คงจะต้องไปขัดอะไรไม่ได้ละนะแล้วแน่นอนนะฮะประเด็นนี้คือประเด็นที่นายกยืนเอาไว้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยตำแหน่งอื่นๆแน่นอนก็ต้องเป็นไปตามสัดส่วนของพรรคต้องเป็นไปตามสัดส่วนของโควต้านี่คือการเมืองในรัฐบาลผสมที่นายกจะไปแข็งขืนก็ไม่ได้แต่อย่าลืมนะฮะ ว่านายกนั้นมีอำนาจสำคัญอยู่ในมือ2อย่างถามว่ากลัวไหมปรับครม.ไม่กลัวนะ แต่นายกมีอำนาจสำคัญอยู่ในมือ2อย่างอย่างแรกคืออะไรอย่างแรกก็คืออำนาจในการยุบสภา พอเวลาพูดถึงเรื่องยุบสภาเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยสสกลัวนะฮะเพราะยังเหนื่อยอยู่เลยนะออกเงินไปก็ต้องเยอะแยะมากมายออกไปเดินสายหาเสียงต่างๆมากมายเข้าในสภามายังไม่ได้ทำอะไรเลยปั๊บยุบเสียละหรือบางคนเนี่ยอยู่มา1ปีก็ได้รับการสัญญาว่าเดี๋ยว1ปีจะปรับครม.จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนี้กำลังจะได้เป็นปั๊บนายกยุบสภา ต้องกลับไปเลือกตั้งกันใหม่แล้วยังไม่ทำอะไรเลยนี่คืออำนาจที่สำคัญของนายกที่ยังอยู่นะฮะที่เรียกว่าสามารถถ้าพูดภาษากันมันก็นำมาขู่สสได้ขู่สสทั้งขู่สสฝั่งรัฐบาลและขู่สสฝ่ายค้านเนี่ยอันนี้คืออำนาจที่1อำนาจที่2ก็คือการลาออกนะฮะการลาออกจากนายกรัฐมนตรีนั้นก็จะมีผลทำให้ครม.ไปหมดทั้งคณะนะครับล้างไพ่กันใหม่แล้วก็มาเลือกนำมานายกใหม่เหมือนเดิมถามว่าลาออกแล้วเลือกนายกใหม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยนายกได้เปรียบไหมได้เปรียบแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะกระบวนการจะอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญนะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในส่วนของการเลือกก็นายกรัฐมนตรีแน่นอนสวเขาจะเป็นผู้มีบทบาทสำคัญเช่นเดิมนะฮะเสียงรัฐบาลขนาดนี้276เสียงก็ถือว่าเกินปริ่มน้ำมาเยอะฝ่ายค้านก็เสียงไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นนี่คืออำนาจ2อย่างของนายกรัฐมนตรีนะฮะในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมืองเพื่อจะ ทำให้สสทั้งหลายเนี่ยต้องจะเคลื่อนจะคิดจะบีบจะอะไรก็แล้วแต่นะครับการนายกรัฐมนตรีนี่ก็จะหนักหน่อยนะฮะ ทีนี้ถามว่าเมื่อนายกไม่กลัวเรื่องการปรับครม.นายกไม่กลัวเรื่องการต่อรองนายกกลัวอะไร ผมวันนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากผมคิดว่าหนึ่งคนที่เป็นนายทหารรับราชการมาเป็นถึงพลเอกเป็นถึงอดีตผบ.ทบ.และที่สำคัญรัฐประหารมาแล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะผ่านมา6ปีกว่าตั้งแต่ปี2557เนี่ยสิ่งที่กลัวและกังวลคืออะไรกังวลว่าที่ทำมาแล้วทั้งหมดมันเสียของ เสียของในที่นี้คืออะไรปฏิรูปการเมืองก็ไม่สำเร็จสร้างความสามัคคีปรองดองก็ไม่สำเร็จมิหนำซ้ำยังมีปัญหาเศรษฐกิจเข้ามาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนข้าวยากหมากแพงนี่คืออะไรนี่คือความกังวลและความกลัวของชายชาติทหารมากที่สุดเรื่องแรกเรื่องที่สองคืออะไร กลัวเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หรือราชบัลลังก์เนี่ยทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ ทหารที่ผ่านนะการทำหน้าที่ ก่อนการเข้ารับหน้าที่หรือการเข้าเรียนโรงเรียนในราชบัลลังก์หนึ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องชาติเรื่องราชบัลลังก์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถามว่ากังวลกังวลและกลัวนะในสถานการณ์ตอนนี้มากที่สุดนะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันโยงกับเรื่องการเมืองมันโยงกับเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเพราะอะไรอย่าลืมนะครับว่าในการ ปรับครม.คราวก่อนในการถวายสัตย์นะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนปฏิบัติหน้าที่นั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนและร้อนมาตั้งแต่ตอนนายกเริ่มต้นทำงานมาถึงปัจจุบันนี้จนทั้งล่าสุดเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรใช้มติของกรรมาธิการส่งเรื่องมายังปปชนะยังไม่จบนะฮะที่พลเอกประยุทธ์ท่านถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบก่อนการรับหน้าที่ตามที่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ เที่ยวนี้ก็เช่นกัน ปรับครม.เมื่อไหร่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นประมาณเดือนสิงหาหรือกันยานี้เพราะว่ากฎหมายงบประมาณนั้นเข้าสภานะฮะ แล้วก็ตั้งกรรมาธิการวาระหนึ่งตั้งกรรมาธิการไปแล้วเมื่อวันที่4กรกฎาคม นับไป30วันเพราะว่ามีการแปรยติตั้งกรรมาธิการวิสามัญแปรยติ30วันนับไป30วันตั้งแต่4กรกฎาคมจะไปจบประมาณเดือนสิงหาคมก็คือประมาณวันที่4สิงหาคมเอาเป็นว่าหลังจาก4สิงหาคมเนี่ยเดี๋ยวกฎหมายงบประมาณจะเข้าวาระ2วาระ3ต่อเพื่อจะมาโหวตกัน และตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญ ถ้าสิ่งที่นายกพูดกับสื่อมวลชนบางส่วนว่าจะปรับหลังจากกฎหมายงบประมาณผ่านก็หมายว่าถ้าผ่านสภาวาระ3ในขั้นสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยการปรับครม.เขาต้องเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดคืออะไรเร็วที่สุดก็ต้องเป็นหลังวันที่4สิงหาคมไปไม่กี่วันแต่ถ้าเกิดว่าสมมุตินายกท่านจะให้มั่นใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยเนี่ยหลังจากผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วปุ๊บเนี่ยกฎหมายจะไปอยู่ที่วุฒิสภาอีกไม่เกิน20วัน วุฒิสภาก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วผ่านแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใช้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมั่นใจจริงๆก็ต้องประมาณปลายสิงหาหรือต้นกันยานั่นคือจังหวะที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีแต่นี่เมื่อปรับคณะรัฐมนตรีแล้วแน่นอนนะฮะนายกก็ต้องนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดนี้คือจุดสำคัญที่สุดที่ถามว่ากังวลไหมกังวลกลัวไหมกลัวเพราะอะไรเพราะว่านายกรัฐมนตรีท่านจะถวายสัตย์อย่างไรท่านจะถวายสัตย์ตามบทบัญญัติที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญหรือท่านจะถวายสัตย์ลดหรือเพิ่มเติมแล้วก็ดึงมาจากกระเป๋าของตัวเองแล้วมาถวายสัตย์ นี่คือสิ่งที่หลายคนยังไม่พูดถึงเรื่องนี้แต่ผมเชื่อว่าในหัวใจของคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากังวลเรื่องนี้อย่างแน่นอน วันนี้หายหน้าหายตาไปหลายวันกลับมา ก็ว่าด้วยเรื่องราวการเมืองที่เข้มข้นและอย่าลืมติดตามนะครับผมวิเชษฐ์ พิชัยรัตน์นะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสั่นกระดิ่งด้วยนะครับตอนหน้ากลับมาจะเข้มข้นเหมือนเดิมวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ